ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ Add Line ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
นั่งปลุกเสกเองไม่ขาดเลยแม้แต่วันเดียวตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน นางกวัก สขหนึ่ง พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เกจิดังร่วมพิธี เมตตาค้าขายดีนักแล พระเนื้อว่านพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน รุ่น สขหนึ่ง เป็นพระเนื้อว่านของพ่อท่านคล้ายที่สร้างขึ้นที่วัดสวนขัน เป็นการสร้างพระเครื่องครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพ่อท่านคล้าย ในบรรดาพระเครื่องที่ท่านสร้างไว้ทั้งหมด เพราะทำการปลุกเสกและสมโภชที่วัดสวนขันเอง ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน ว่านที่ใช้สร้างพระเครื่อง หลวงพ่อเดชซึ่งเป็นรองเจ้าวาดต่อจากพ่อท่านคล้ายในสมัยนั้น ได้ทำการรวบรวมเป็นเวลานานนับปี และประกอบกับผงว่านต่างๆที่อาจารย์ขุนพันธ์ได้มอบถวายให้ จึงเป็นมูลเหตุแห่งการสร้างพระรูปเหมือน และสอคอพิมพ์ต่างๆของพ่อท่านคล้าย เพราะคำกล่าวของพ่อท่านคล้ายที่ว่า เราอยากจะสร้างพระไว้เป็นครั้งยิ่งใหญ่ และเป็นปฐมฤกษ์ไว้ให้ลูกหลาน โดยจัดพิธีให้เป็นทางการครั้งหนึ่ง โดยนิมนต์พระเกจิอาจารย์ที่สนิทสนมกันมาก เป็นผู้ปลุกเสกด้วย อาทิ อาจารย์ทิมวัดช้างให้ อาจารย์นำวัดดอนศาลา หลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลัก ท่านอาจารย์หมุนวัดเขาแดง และเกจิเขาอ้ออีกมากมาย แม้กระทั่งพราหมณ์ช่วยในการประกอบพิธี พ่อท่านคล้ายก็เป็นคนเลือกเอง โดยพราหมณ์ที่จะเข้ามาทำพิธีต้องถือศีลมาก่อน ก่อนจะเข้าพิธีได้ พ่อท่านคล้ายนั่งปกปลุกเสกเองไม่ขาดเลย แม้กระทั่งวันเดียว ตลอดเจ็ดวันเจ็ดคืน จำนวนการสร้างนั้นไม่มาก เพราะผงว่านวิเศษต่างๆมีน้อย หลายๆท่านอาจยังไม่ทราบข้อมูลประวัติการสร้างรุ่นนี้ อันหนึ่ง ข้อมูลประวัติในการสร้างนั้น มีบันทึกตลอดจนภาพถ่ายต่างๆ ก็ยังอยู่ เป็นที่น่าเสียดายที่ภาพเหล่านั้น เป็นภาพที่พ่อท่านคล้าย เซ็นกำกับลายและห้ามเผยแพร่ ในการทำพิธีนี้ ได้วัตถุมงคลไม่มาก เพราะผงว่านพิเศษมีน้อย อาทิเช่น พระผงรูปเหมือนพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก นางกวัก และพระพิมพ์ประจำวันต่างๆ โดยพระพิมพ์พระพุทธนางพญา จะให้ไว้สำหรับผู้ชาย ที่จำวันเดือนปีเกิดตัวเองไม่ได้ และพิมพ์น้ำเต้าไว้สำหรับผู้หญิง ที่จำวันเดือนปีเกิดตัวเองไม่ได้ ฉะนั้นวัตถุมงคลในพิธีนี้จึงเป็นที่น่าบูชาและพกติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัว เพราะท่านตั้งใจทำมาก พ่อท่านคล้ายได้ทำการปลุกเสกเดี่ยวตลอดเจ็ดคืนเต็มๆ ซึ่งพอเสร็จพิธีแล้ว ท่านก็ได้มอบสายสิญจน์ที่ใช้ในการปลุกเสกทั้งขดแก่พ่อเดช โดยท่านได้บอกกับพ่อท่านเดชเอาสายสิญจน์ที่ใช้ในการปลุกเสกพระเนื้อว่านรุ่นนี้แจกแก่ชาวบ้านทั่วไป พ่อท่านเดชสงสัยจึงถามเหตุผล พ่อท่านคล้ายก็บอกว่า ต่อไปจะหาพระรุ่นไหนศักดิ์สิทธิ์เหมือนรุ่นนี้ไม่มีอีกแล้ว พ่อท่านเดชก็ยิ่งสงสัยขึ้นไปอีก จึงถามเหตุผลอีกครั้ง พ่อท่านคล้ายก็บอกว่า ตอนปลุกเสกอยู่นั้น เทวดากี่องค์ต่อกี่องค์ลงมาช่วยกัน นี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชาวภาคใต้เขาถึงได้ศรัทธาพระรุ่นนี้กันมาก โดยเฉพาะนางกวักของรุ่นนี้มีพุทธคุณอยู่หลายด้านด้วยกัน แต่ที่พบเจอกันบ่อยมากที่สุดคือด้านเมตตา แคล้วคลาด ค้าขาย
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่